วิเคราะห์เจาะลึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปกับ EPL-Mania ได้แล้ววันนี้ ง่ายๆเพียงแค่คลิกแอดไลน์ EPL-Mania ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เจาะลึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปกับ EPL-Mania ซึ่ง EPL-Mania วันนี้เราจะพาทุกๆท่านไปเจาะลึกถึงความพร้อมของการแข่งขันศึกพรีเมียร์ลีกนัดที่ สามสิบสาม ระหว่างท็อตแนมฮ็อทสเปอร์กับเอเวอร์ตันว่าจะมีความพร้อมกันมากน้อยแค่ไหนรวมไปถึงการเปิดเรทราคาฟุตบอลของเว็บแทงพนันออนไลน์ถูกกฎหมายของต่างประเทศว่าจะมีการเปิดเรทราคาต่อรองของแต่ละทีมมาประมาณที่เท่าไหร่ก่อนอื่นเลยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆกับพวกเรา EPL-Mania ด้วยนะครับพี่น้องแฟนบอลครับ ทางด้านเจ้าบ้านท็อตแนมฮ็อทสเปอร์ผลงานโดยรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นพวกเขายังทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักถ้าหากเทียบกันดูจากชื่อชั้นและศักยภาพของทีมเพราะเกมในลีกหกเกมหลังสุดของพวกเขานั้นเพิ่งจะมีการเก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นอีกทั้งฟอร์มการเล่นในภาพรวมของเกมลีกต้องบอกเลยว่าดูกระท่อนกระแท่นเหลือเกินขณะที่ทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ถือได้ว่ามีฟอร์มการเล่นที่ดูขยันขันแข็งมากขึ้นกว่าเก่าเยอะเพราะดูจากสามเกมหลังของพวกเขานั้นพวกเขายังไม่แพ้ใครมาเลยและยังเป็นการเก็บชัยชนะมาได้ถึงสองเกมติดอีกด้วยและเกมนี้เอเวอร์ตันเองพวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับทางด้านทีมเจ้าบ้านที่ถือได้ว่าเป็นการตัดแต้มในการขึ้นไปลุ้นโควต้ายูโรปาลีกกันโดยตรงและหากลองเทียบกันดูในเรื่องของกำลังผู้เล่นโดยภาพรวมของแต่ละทีมนั้นทางทีมด้านเจ้าบ้านเองอาจจะดูเหนือกว่าพวกเขาอยู่ก็จริงแต่ทางด้านกำลังพลของเอเวอร์ตันเองพวกเขาก็ไม่ได้เป็นรองอยู่มากนักแต่ถ้าหากเทียบกันดูในเรื่องของผลงานในลีกที่ผ่านมาของทั้งสองทีมก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าทางฝั่งทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันอาจจะมีฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นมากกว่าขณะที่ทางเจ้าบ้านเองฟอร์มการเล่นของพวกเขาในตอนนี้ยังดูทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานของตัวเองทำให้เกมนี้เชื่อว่ามีโอกาสที่ทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันจะบุกมาคว้าชัยและเก็บสามแต้มนี้กลับบ้านได้ซึ่งสำหรับเรทราคาที่มีการเปิดราคาออกมาของเว็บแทงพนันถูกกฎหมายของต่างประเทศก็ได้ให้ราคามาที่ท็อตแนมฮ็อทสเปอร์เปิดราคาที่ ศูนย์ถึง ศูนย์จุดห้า แต่สำหรับเรื่องนี้ผมว่าก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของเพื่อนๆทุกๆท่านเองแล้วนะครับว่าจะเลือกเชียร์ทีมไหนแต่ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆกับพวกเรา EPL-Mania แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ